せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。
อ่าผ่อนเสียงก่อนนะครับ เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Pokesaga ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมมาสเตอร์ซีโร่นี่เองนะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Pokesaga นะครับ ซึ่งใน part นี้นะครับ ก็เป็นมือใหม่นะครับ อี พี ที่สองนะครับ part ที่สอง ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากครับ เก็บเพชรเหมือนเดิมนะครับ ก็ตั้งใจเก็บเพชรสุ่มเทพการันตี แล้วก็อัพเมาส์โหดๆแค่นั้นครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ สายฟรีนะครับก็ยากที่จะได้ครองเซิร์ฟนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นคนที่ขยันเล่นจริงๆครับ สำหรับการตีวุ่นวายนะครับ แรกๆก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ เพราะว่ายังตีไม่ตายแน่นอนนะครับ ต่อให้รอลาดนะครับ ก็ยากครับ เพราะว่า บอสวุ่นวายนะครับ จะ one shot เราอยู่แล้วนะครับ แรกๆนะ ผมเนี่ยตีตอนเลเวลหกสิบห้ายังได้แค่วันละ เจ็ดสิบเพชรโดยเฉลี่ยนะครับ ได้ประมาณนั้นแหละ บางวันก็ได้หนึ่งร้อย บางวันก็ได้หกสิบ บางวันก็ได้ห้าสิบนะครับ เจ็ดสิบเพชรเฉลี่ยเลยนะครับ ต่อวันนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะเก่งก็ เติมครับ แค่นั้นครับ มีทางเดียวครับผม สำหรับสายฟรีนะครับ จะเก่งได้ก็เก่งได้นะครับ แต่ว่ายากหน่อยครับ ต้องขยันเล่นครับ สายฟรีเนี่ยบางคนก็แบบ ตอนนี้นะครับ เราก็ยังไม่ต้องไปเน้นอันดับนะครับ ให้เราเน้นที่ การผ่านด่านก่อนนะครับ เพิ่มพลังนะครับ ใช้พลังกาย ซื้อให้หมดทุกวันนะครับ ใช้ให้หมดทุกวันด้วยนะครับ รับรองนะครับ วิธีนี้ได้ผลแน่นอนครับ ท่านผู้ชมก็ จะโหดนึกว่าเทพตุนึกว่าเทพมาจุติเท่านั้นนะครับ part นี้นะครับ เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าก็อัดต่อกันเลยครับ ก็น่าจะเป็นแบบ Pokesaga นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ แบบว่า ฆ่าให้ตายเลยไหมไม่ครับผม เราจะแบบ เอ้า ไม่เป็นไรครับ เรายัง เรายังต้องตายต่อ เฮ้ยจะตาย คือตัวอื่นก็ต้องอัพอะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพเฉพาะตัวเดียวนะครับ ถ้าเกิดเราอัพตัวเดียวก็จะไม่ไหวนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ไม่ไม่ถึงห้าดาว เศร้าใจเลยนะครับ แต่ก็เล่นผ่านด่านไปก่อนนะครับ แรกๆนะครับ ก็ค่อยมาเก็บดาวทีหลังตอนที่เราพลังเยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บดาวแรกๆก็น่าน่าจะยากนะครับ เสียเวลาครับ ยังไงก็ได้อยู่แล้วครับเพชรนะครับ แต่ว่าจะเสียพลังกาย แต่ว่ายังไงเราก็ต้องได้ใช้พลังกายอยู่ดีครับผม คือผมชอบมากเลยครับวิตินี่นะครับ สามารถ one turn kill ได้นะครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ เนี่ยผมต้องการอัพวิตินี่นะครับ ให้ถึง เออให้ค่าความสนิทของวิตินี่เนี่ยถึง หนึ่งร้อยไม่ใช่หนึ่งร้อยสิ ให้ค่าความสนิทของวิตินี่นะครับ ให้ถึงเท่าไหร่ดีอ่ะยี่สิบนะครับ อืมยี่สิบประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องเล่นโหมดนี้ ตายชัวร์ ว่าแล้ว ถึงเราจะ one turn kill มันได้นะครับ แต่ก็เพื่อน ตัวอื่นๆนะครับ ตายง่ายมาก ทำให้เรานั้นก็ลดไปเยอะเลยนะครับ บางทีก็ได้สามดาวนะครับ เกือบสี่ดาวแต่ก็ไม่ถึง สำหรับผมนะ ก็ต้องการให้วิกตินี่นะครับ โหดขึ้นเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ เออ เดี๋ยว วันนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ลงไอ้นั่นเลยอะ นี่ปลดล็อกตาฮิวไปครับผม เดี๋ยววันนี้ยังไม่ได้ลงนี่ครับผม ทีมข้ามเซิร์ฟนะ มันจะได้ลงไหม กดรัวไปครับผม เฮ้ย ได้เฉยอะแต่มันก็แบกไม่ได้อะดิ โอ้ใครเขาจะไปไหวแล้ว เออกดบัดที่นี่ จบแล้ว แพ้รัวๆนะครับ speed ยิ่งต่ำนะครับ ก็สู้กับพวกนี้ไม่ไหวแน่นอนนะครับ ขั้นต่ำที่เราจะชนะไอ้ด่านนี้ได้นะครับ ก็น่าจะประมาณวิว นั่นไงกูว่าแล้วเพื่อนกูตายไปแล้ว ชิบหาย ไม่เข้าเลยนะครับ งอกง่อยย่อยสลาย เราต้องการหาคนแบกจริงๆอะ ไม่ไหวอะดิ มันต้องมีคนแบกครับ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เจอคนแบกแล้วครับผม เขาน่าจะแบกไหวนะ ผมว่าแบกไหวชัวร์ครับผม อ่า มีคนในเซิร์ฟได้การ์ดอนไปแล้วครับผม ถือว่าการ์ดอนนี่ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่คนนั้นต้องการเยอะมากนะครับ การ์ดอนเซเลบี้นะครับ การ์ดอนนี้เป็นตัว buff ธาตุเพียงตัวเดียวนะครับ ที่ สามารถสุ่มหาได้นะครับ เทพการันตี ห้าพัน นั่นเองนะครับ ก็ส่วนมากคนก็จะสุ่มหาการ์ดอนนะครับ ไม่ก็เซเลบี้นะ เซเลบี้นี่คือสามารถเอามาตีบอสวุ่นวายได้เลยนะครับ แต่เลกิเลกิจิกัสนะครับ ก็ ต้องรอนะครับ ประมาณเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ เราถึงจะสามารถใช้เลกิจิกัสได้อย่างนี้นะครับ แบบเอาง่ายๆก็คือเราจะ ต้องใช้เลกิจิกัสนะครับ ในการเปิดโล่นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเซเลบี้นะ ตอนเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เลกิเลกิจิกัสนะครับ ก็นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มาเล่นให้ดูนะครับ นิดๆหน่อยๆนะ อันนี้ไม่ถือว่าเป็น part นะครับ ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า Pokesaga มือใหม่นะครับ สายฟรียังไงให้เทพ part พิเศษนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เป็นแค่ part โง่ๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรมาก อะโธ่ไม่ตีอ่ะ โป้ง ไม่เข้าเลยนะครับ ก็เบาเกิน บางทีอ่ะ และเพื่อนเป็นอะไรเนี่ย ทำไมชอบกันยังเลยอ่ะ ดูดิชอบ เอ เอฟ เค อ่ะ ผมอยากกดออกมากเลยนะ แต่ว่า เฮ้ยยังไงผมก็ตายใน turn นี้อยู่แล้วอ่ะ พอกดออกเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเพื่อน เอ เอฟ เค นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่สู้ว่ายาก ไม่ใช่ว่าสู้ยากนะครับ สู้ไม่ได้เลยนะครับ แบบนี้ก็แบบรอนานรอยาวๆอะครับ ยิ่งเป็น skill ยังไงอะ skill เป้าเดี่ยวด้วยซ้ำนะครับ ก็ยิ่งจะเสียเวลานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น skill หมู่ one turn kill อะไรอย่างนี้จะไม่ว่านะครับ ผมรอได้ครับ มันทำให้เสียเวลาแบบนี้เสียอารมณ์ด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ แต่ว่ามองในแง่ดีครับ เขาอาจจะหลุดนะครับ หรือ ไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ทุยไม่ใช่ละ เฮ้ย อัพ อัพ เออ เออ นั่นแหละ เอาให้หมดเลยวันนี้ โอเคครับ ขออภัยครับ เมื่อกี้นี้ก็นะ หลุดนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ มือหลงไปกดหยุดนะครับ หรือว่า stop คลิป ไม่ใช่ stop คลิปดิครับ หลงไปกดแบบถ่ายคลิปเลยอ่ะ เออ โอเคครับ ก็ไม่ต่อเลยครับ เพราะว่าจะไม่ได้ตัดต่อแล้วแท้ๆ สุดท้ายต้องได้ตัดต่อนะครับ ก็ขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจตัดต่อครับ ขี้เกียจรอครับ คือมันรอนานมากเลยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ สำหรับสัตว์ขี่นะครับ ก็เพิ่มได้เยอะอยู่นะ มันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเพิ่มพลังแบบทั่วๆไปอะครับ แต่สัตว์ขี่นะครับ จะเพิ่ม เออผมเดี๋ยวผมอัพให้นี่ดีกว่าวะ ผมอยากเล่นตัวนี้อะ แต่นิสัยมันไม่โอเคอะ นิสัยมันแบบ เนี่ยเหตุผลที่ผมอยากเล่นนะ มันมี skill แบบไหนล่ะ skill stun ด้วย เป็น skill หมู่นะ skill นี้ตามจริงถ้าเกิดอัพเป็นขั้นสองใช่ไหม เห็นไหม skill หมู่ครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก มันเบาครับผม skill มันเบาก็อย่างว่า แต่ก็อยากเล่นอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร อยากเล่นมาก นะครับ ก็ add เพื่อนมาได้นะครับ เอ็ม เอส ศูนย์ ครับ อันนี้ผมจะทำ ไอ ดี รองนะ เพราะว่า ไอ ดี หลักก็นั่นแหละครับ ตามระเบียบครับ เข้าไปรับของนะครับ ตีนู่นนี่นั่นนะครับ ทำภารกิจครบออกมาครับ แค่นั้นครับ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับ ไอ ดี หลักนะ ส่วน ไอ ดี รองก็น่าจะเล่นทุกวันน่ะ แต่แน่นอนครับผมก็ขี้เกียจเป็นเหมือนกันน่ะ ใครก็ขี้เกียจใช่ไหมล่ะ ท่านผู้ชมยังขี้เกียจเลย แล้วกูจะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับ โอ้ ไม่พออะ เสียใจ ใจร้ายอ่ะ ดูดิเกมมันใจร้ายอ่ะ ไม่พอเลยอ่ะ เกินเกมอ่ะ เกินไปอ่ะบางทีอ่ะ ดูดิไม่พอ ตามจริงพลังกายแค่นี้น่าจะพอแล้วมั้ง บัตรฟรีเหลือหนึ่งรอบครับ กดไปครับ โอ้ สุดยอดไปเลยครับผมได้ของดีนะฮะ ก็หลังจากที่สุ่มสิบครั้งก็ได้นี่มาด้วยครับ ถือว่าสุดยอดไปเลยครับ กระตุ้นจนอัตราโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อัตราการโจมตีเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็น อันอัตราการโจมตีน่าธรรมดานี่น่าจะเป็นเออ เดี๋ยวผมขอรีปั๊บ โอเคเจอโลคอนครับผม เฮ้ยเจอไอ้นี่ด้วยอ่ะ เจอไอ้มังกรนั้นด้วย มังกรนูเมลอ่ะ นูเมลก้อนอ่ะ อยากได้ครับ เพราะมันสามารถ อ้า โอ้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 กอด ไม่ ไม่ เฮ้ย นี่นี่เนี่ย ผมจะเอาโลคอนเนี่ย คิวคอนเนี่ย ผมอยากได้มากนะ สำหรับเจ้าคิวคอนนะครับ ก็ถามว่าจะมาทำไม อยากได้มากครับ คิวคอน ขอให้จับได้เถอะ โอ้ไม่ได้ เสียดายครับ อยากได้คิวคอนมากเลย มันเป็น skill แบบเป้าหมู่นะครับ skill หมู่นะครับ สามารถที่จะเปิด buff ได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นดีมาก ผมอยากได้อะ ตัวนี้ก็ได้อะ ตัวนี้ก็ดีอะ ได้ไหม ถ้าเกิดได้ก็ดีอะครับ คงไม่ได้ไม่มีของนะ ไปหนีหนีหนี โอ้ไม่เคยชอบเลย จับยากชิบหายนะฮะ เพราะไม่มีของ เฮ้ย นี่ไงนูเมลก้อน เออ นี่เนี่ยโอกาสแบบนี้หน่อย เออ สักนิดสักหน่อยก็ยังดี ดีกว่าไม่มีโอกาสเลย นี่ สามสิบห้าเปอร์ครับผม จับไป โอเคครับผมได้แล้วนะครับ ได้นูเมลก้อนครับผมก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ได้เฮียอะไรเลย <laughs> ขออภัยคำหยาบด้วยนะครับ ได้นูเมลกอนก็ดีกว่าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะ คลิปที่น่าจะได้ลงมา โอ้หมีน้อย อยากได้มากครับหมี เนี่ยเนี่ยไอหมีตัวนี้ผมก็อยากได้นะ นี่ เทรุกุมะครับ เฮ้ย มันวิ่งผ่านสวย นี่เทรุกุมะครับ ผมก็อยากได้นะ เอามาเพิ่ม stat นิดๆหน่อยๆก็แล้วกันนะ สลับเทรุกุมะนะครับ ร่างสองนะครับ นุยเทรุกุมะนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้คือเทรุกุมะ อันนี้คือนุยเทรุกุมะ อืมเอาตัวอะไรเพิ่มไหม ไม่ดีกว่ากดออกครับ เฮ้ย คลิปพิเศษไหนบอกว่าสั้นไง ยาวไปละ ยาวเกินไปแล้วบางทีอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวผมไปจับเจ้าหมีอันนี้ก่อน part พิเศษนะครับ ก็จับโปเกมอนตัวหมีเนี่ย เอาไปไหนละ เฮ้ย ไอ้หนู เฮ้ย ทำไมมันวิ่งเร็วจังอ่ะ เฮ้ย มันจะวิ่งหนีไปไหนวะเนี่ย จอดก่อนสิ เออ ได้แล้ว อัตราการจับนะครับ ก็น้อยเหมือนเดิมเลย ไม่เปลี่ยน ไม่ต่างกันนะพวกที่ผ่านๆมานะ เอ้ย จับครั้งเดียวได้เหมือนกันครับ เออ ดีละ ดีแล้วจะได้ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องลุ้นนะ เสียเวลานะ ก็เพิ่ม stat ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จับมาก็ดีกว่าไม่จับนะ นี่ เอ้ย ล้มเหลวนะฮะ โอเค ก็โปเกมอนมียี่สิบตัวแล้วครับผม เพิ่ม stat มานิดๆหน่อยๆนะ แต่พลังกายตอนนี้ต้องการมากครับ ไอ้ตัวนี้มันเก่งไหมอะ อะไรเนี่ย เพิ่มยี่สิบห้า defense ให้ตัวเอง โอ้ ตัวเองอะ ถ้าเกิดเป็นหมูนี่ผมเอานะ เกินไปบางทีอะ เพิ่มแค่ตัวเองอะ ไม่ดีเลยนะ เพิ่มแค่ตัวเองอะ อืม ต้องเพิ่มตัวอื่นด้วยดิ อันนี้ก็ skill ธรรมดาธรรมดาครับ นี่ตัวนี้นิสัยอะไร นิสัยลบ Attack บวก Special Defense นะครับ ก็ดีนะครับ ถือว่าดี เอามาปั้นแทนตัวหลักเลยดีไหมอะ น่าจะดีแหละนะ ค่อนข้างที่จะหล่อเท่ทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอามาแทนกาลูล่าแล้วกันนะครับ ก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you again next time.